โอเค คือไอเหตุการณ์ต้นเรื่องอ่ะ <laughs> ผมจำได้ว่าสัปดาห์ก่อนมันมีคอมเมนต์ที่เขียนไว้ว่าจะมีเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้น ซึ่งมันวงเล็บว่าวิกฤตจริงๆ ผมก็เลยคิดว่าอ๋อเหตุการณ์นี้แหละ และเหตุการณ์นี้น่าจะโยงเข้าไปผูกกับแฟนสาวคนต่อไป แต่ผมลืมดูว่าความจริงตอนนี้คือตอนที่ประมาณตอนที่เก้าเออผมลืมดูไปว่าตอนนี้คือตอนที่เก้าก็เลยสับสนว่าอ้าวยังเอาเรื่องอื่นไปเล่นต่อแล้วเวลามันจะพอเปล่าวะพอมาดูก็เออนี่มันตอนที่เก้านี่หว่า เวลาเหลือเฟือถึงแม้ว่าจะรู้สึกแบบตามเรื่องไม่ทันคือตามเรื่องไม่ทันอีกนะปกติมาเก้าขนาดผมก็รับได้หมดนะเอาจริงปะเพราะว่าต้นเรื่องมันเล่นเล่นเกี่ยวกับดวงอาทิตย์กำลังจะมอดดับลง แล้วมันจะทำให้โลกเราเนี่ยเป็นน้ำแข็งก็เลยมัวแต่คิดถึงเรื่องนั้นก็คิดว่าอ๋ออย่างที่คอมเมนต์พูดไว้คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละพอเกี่ยวกับเรื่องนี้ปุ๊บก็เลยคิดว่าอ๋อน่าจะเป็นแฟนสาวคนต่อไปก็เลยไม่ได้เตรียมใจมาว่าจะได้เจอเหตุการณ์กาวเรื่องนี้ แล้วก็บอกตรงว่าคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าไอ้เหตุการณ์ที่เส้นผมมัดโลกเนี่ยจะช่วยโลกไว้จากเหตุการณ์นั้นโอเคทีนี้ก็ทั้งแม่ทั้งลูกมีเหตุการณ์ดราม่าท้ายเรื่องเหมือนกันละ <laughs> มีเหตุการณ์ดราม่าท้ายเรื่องเหมือนกันทั้งคู่ละแต่แบบดราม่านี้ ไม่ไหวปะ จริงจังไม่ไหว <laughs> กูทำใจจริงจังไม่ได้จริงว่ะดราม่านี้เออแต่ว่าเราแฟนสาวเปลี่ยนทรงผมอะแต่คนเขาคงเดิมก็สวยอยู่แล้วไงอันนี้เขาแค่แบบลองเปลี่ยนทรงผมเล่นเฉยเอาส่วนตัวถูกใจเลยนะคุรุมิชอบแบบคุรุมิมากปล่อยแบบยาวแม่งสวยชิบหายคราวนี้ตัดทรงนี้นึกถึงแบบโฮลี่อะโฮลี่ตอนแบบช่วงท้ายซีซั่นอะ มันปะจะหาในมังงะแต่แบบมันไม่มีว่ะแล้วก็หลังจากที่คิดไปว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ได้เจอกับแฟนสาวคนต่อไปแต่สงสัยผมน่าจะติด pattern เดิมหรือไม่ก็อาจารย์ที่อาจารย์แกเปลี่ยน pattern เพราะว่ามันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปก็ได้เพราะว่าแต่ละคู่ที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะเจอกันมีอีเวนต์แล้วก็เปลี่ยนเป็นคู่ใหม่เออจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วพอช่วงท้ายซีซั่นก็จะมีดราม่า <laughs> เดี๋ยวนี้ไงซีซั่นนี้ก็มีเรียบร้อยแล้ว <laughs> คนต่อไปก็เมเมคาคูเระป่ะถ้าเรียกผิดขออภัยน่าจะชื่อนั้นแหละอืมต่อไปก็น่าจะน้องคนนั้นมาเราดูกันว่าคนสุดท้ายจะใช่อย่างที่ผมเคยพูดไว้หรือเปล่าเอาเป็นว่าไปละ พูดพร้อมกันว่า OKASAN
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.